สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตัวกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Main DPS ธาตุหินและลมตายไปแล้วหรือเปล่านะครับใช้คำนี้เลยเพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตัวละคร Main DPS ธาตุลมและก็ธาตุหินเกือบทุกตัวในเกมในปัจจุบันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครหยิบมาลงในคอนเทนต์ end game เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Abyss หรือว่า Stygian ก็ตามนะครับผมแต่แน่นอนลงละครยังไงก็ต้องหยิบไปเนาะเพราะว่ามันใช้ตัวละครเยอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะยังคงมีอยู่ 2 ตัวละครที่ยังพอมีคนใช้อยู่บ้างคือตัวของ Chasca แล้วก็ตัวของ Navia ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าทำไม 2 ตัวนี้ถึงยังมีคนเล่น แล้วเพราะอะไรตัวที่เหลือถึงไม่มีใครเล่น แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันเนี่ยช่วยเอื้อมมือเราไปกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll ครับคุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมครับ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าที่เนี่ยดันเต็มไปซะก่อน ผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง ArcPhone ครับ โดย ArcPhone เนี่ยเป็นแอปให้บริการคลาวด์ซึ่งคุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกมเล่นเกมหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ และคุณสามารถปล่อย AFK หรือว่าจะเปิดหลายจอพร้อมกันก็สามารถทำได้ครับสำหรับใครที่สนใจผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดมาใช้ก็ได้ครับผม Richman Shop ร้านเติมเกม ถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม Genshin Impact บนเว็บไซต์มีสิทธิ์ลุ้นรับแพ็คฟรี 1 แถม 1 และที่สำคัญยังได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด มาพร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกวันนี้ได้เลยที่ Richman Shop เท่านั้นนะโอเคก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องมาพูดถึงพวกตัวละครที่เป็น Main DPS ธาตุหินแล้วก็ธาตุลมกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับตัวละคร Main DPS ที่เป็นธาตุลมกับธาตุหินในเกมนี้เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่ธาตุลมแล้วกัน มีตัวของ Xiao แล้วก็ Wanderer ที่เป็น main DPS 5ดาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น main DPS 4ดาวเนี่ยจะเป็นตัวของอีฟ้าแล้วก็ตัวของเฮโซอยู่ไหนวะ ตาผมบอดวะอยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างเมาส์ ก็จะมีตัวของอีฟ้าแล้วก็เฮโซนะครับที่เป็น main DPS ธาตุลม4ดาว แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นในส่วนของธาตุหินนะครับจะมีตัวของโนเอลหนิงกวง Itto แล้วก็ Navia ที่เป็น main DPS นะครับ นอกนั้นไม่มีเลยอ๋อใช่ผมลืมไปเลยว่าธาตุลมมี Chasca อีกตัวหนึ่งที่เป็น main DPS เนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับตัวละครที่ยังไหวอยู่ในธาตุลมเนี่ยก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นตัวของ support ธาตุลมทั้งนั้นเลยนะครับผม จากภาพที่ผมให้คุณดูอันนี้คือตารางความคุ้มที่จะปั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครนั้นๆอยู่ใน ID ซึ่งแน่นอนว่าพวกคุณรู้ดีครับว่า support ในธาตุลมข้างบนที่คุณเห็นเนี่ยมันมีแต่ตัวละครที่ไป buff ให้กับธาตุอื่นให้เก่งขึ้นทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Kazuha ซูโคส Xianyun จริงๆ Xianyun เนี่ย buff ให้ Xiao เก่งขึ้นด้วย แต่ว่า แน่นอนว่าการเอาไป buff ให้ตัวละครที่ทำปฏิกิริยาธาตุได้เนี่ยมันจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ เช่นดีลุกที่โดดทำละลายแล้วแรงกว่า Xiao หรือว่าจะเอาไป buff ให้พวกกาหมิงอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วน support ลมแท้อย่างฟารุซันเนี่ยดันอยู่ใน tier ที่กลางๆ นั่นเป็นเพราะว่าตัวของธาตุลมเองเนี่ยมันไม่ได้มีตัวคูณที่สูงตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับ เช่น Xiao แล้วก็ละมุดเนี่ยตัวคูณเขาไม่ได้สูงเวอร์มาก แล้ว ปฏิกิริยาธาตุก็ไม่มีนะครับพูดตามตรงว่า damage ที่มาจากปฏิกิริยากระจายเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย และปฏิกิริยากระจายก็แรงจากชำนาญธาตุด้วยแต่ตัวละครพวกนี้เนี่ยใช้ ATK ครับมันไม่เหมือนกับชาร์จไฟฟ้าที่เก่งขึ้นมาได้จากการที่มี Lunar Charge ที่ Lunar Charge แรงจาก ATK และ cri get ไหมแล้วทำไม Chasca ถึงเป็น main DPS ลมที่ประสบความสำเร็จล่ะคำตอบก็คือตัวของ Chasca ไม่ได้ทำ damage ลมครับใช่มันคือ main DPS ลมที่ไม่ได้ทำ damage ลมแต่ว่าทำ damage ได้ทุกธาตุที่สามารถกระจายได้ยกตัวอย่างเช่น Chasca สามารถยิงออกมาเป็น damage ไฟน้ำแข็งและไฟฟ้าพร้อมกันได้ครับ Chasca สามารถยิงออกมาเป็น damage น้ำเองก็ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการที่ Chasca สามารถเอื้อมไปแตะปฏิกิริยาอื่นได้ด้วยตัวเองเนี่ยเลยเป็นอะไรที่ถือว่าดีมากๆแม้ตัวคูณของเขาจะไม่ได้สูงแต่ทำให้เขาติด meta ได้เพราะว่าเขาทำ damage ได้หลายธาตุจากตัวละครเดียวนั่นเองครับแน่นอนไอตัวของ Chasca เนี่ยคุณสามารถทำให้เกิดเป็นชาร์จไฟฟ้า overload ละลายระเหย Lunar Charge ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับคือทำได้หมดเลย Chasca เนี่ยจะมีแค่ธาตุหินแล้วก็ธาตุไม้ที่เขาไม่สามารถทำ damage พวกนี้ออกมาได้นะครับเพราะงั้น สูตรสำเร็จของ Chasca เลยกลายเป็นว่าที่มันติด meta เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ทำ damage ธาตุลมครับเพราะงั้นจะถือว่ามันเป็น main DPS ลมได้ไหมก็คงจะไม่เพราะมันแค่เป็นตัวละครธาตุลมแต่เป็น main DPS ทุกธาตุครับคือมันทำ damage ได้ทุกธาตุนั่นเอง ส่วนตัวของ Navia ล่ะเรามาดูในส่วนของธาตุหินเนาะธาตุหินปัจจุบันที่ตัวละครที่คุ้มปั้นจริงๆเนี่ยจะเหลือแค่ Xilonen กับ Navia แล้วครับนอกนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่จะมีตัวของชิโอริที่พอจะดีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าชิโอริก็คือชิโอริครับมัน เป็นตัวละคร sub DPS ธาตุหิน pure ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าปฏิกิริยาที่มาจากธาตุหินไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมตกผลึกค่อนข้างที่จะเปราะบางมากซึ่งจากที่คำนวณมาต่อให้คุณชำนาญธาตุพันโล่มันก็จะหนาขึ้นมานิดเดียวนะครับโล่มันอาจจะแค่แบบกันได้ 2,000 นิดๆถึง 3,000 damage นะครับกันได้แค่นี้จริงๆคือมันแทบจะช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยนะครับกันกระเด็นก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยชิโอริส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันคือถ้ามีในดีมันก็น่าปั้นขึ้นมาเล่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยน่าหยิบมาเล่นอยู่ดีเพราะปฏิกิริยาธาตุมันไม่ดีนะครับส่วน Zhongli อ่ะผมให้ดูภาพนี้แล้วกันนะครับผมขอไม่พูดอะไรเยอะเอาเป็นว่าตัวของ Zhongli เนี่ยตั้งแต่ patch 4.8 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนเล่นที่ลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับเหตุผลเนี่ยมาจากทั้งมอนที่ตีแรงจนโล่ Zhongli ไม่ไหวหรือพวกมอนที่สามารถตีทะลุโล่ได้โดยที่เราไม่รู้จะเอาตัวโล่ไปใส่ทำไมนะครับคือมันมีแต่มอนที่ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องหยิบ Zhongli ไปโดยเฉพาะเหตุผลหลักเนี่ยมันก็คือเรื่องของเลือดของมอนที่เยอะจนทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องหยิบ Zhongli ไปนะครับไม่เชิงว่าไม่จำเป็นต้องหยิบ Zhongli ไปแต่เป็นว่าหยิบ Zhongli ไปแล้วมันจะไม่ผ่าน Abyss เอาเพราะว่า damage เรามันจะไม่พอนะครับคือความสามารถในการลดต้านทาน 20% ของ Zhongli เนี่ยมันเริ่มจะไม่ไหวกับยุคปัจจุบันแล้วเมื่อเทียบกับพวกตัวละคร support กึ่ง กึ่ง buff กึ่ง sustain ในปัจจุบันเนี่ย Zhongli ถือว่าทำได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่า Zhongli ไปในทาง sustain ที่สูงมากเพราะเป็นตัวโล่ที่หนาที่สุดในเกม แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย Zhongli เป็นตัวละครสาย sup buff หรือว่า sup debuff ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลดต้านทานได้แค่ 20%และถ้าเกิดใส่ flag มันก็จะกลายเป็น buff โบนัสธาตุได้อีก 35%จาก flag หินใช่ไหมแต่แน่นอนว่าตัวหินอื่นก็สามารถใส่ flag นี้ได้เหมือนกันนะครับและแน่นอนอย่าง Xilonen อย่างเงี้ยคือ Xilonen เองก็ heal ได้ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตัวโล่หรืออะไรอะไรไปแล้วนะครับเพราะว่าทั้ง buff ได้แล้วก็ heal ได้ในตัวเอง หรือว่าเอียนซานก็ heal ได้เหมือนกัน buff ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเชฟรูทก็ buff ได้ heal ได้ คือกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยมีเหตุผลให้หยิบ Zhongli ไปนั่นแหละครับ เพราะมีตัวเลือกที่ดีกว่าแล้ว ในการใส่ตัว buff damage ที่ดันสามารถ sustain ได้ด้วยนั่นเองครับ แต่ว่า Navia เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำให้ตกผลึกมันมีประโยชน์ด้วย ส่วน Xilonen เนี่ยเป็นตัวละครที่แน่นอนว่าไป buff ให้กับธาตุอื่นให้เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาสามารถไปลดต้านทานแล้วก็เพิ่มโบนัสให้กับธาตุที่ถูกทำปฏิกิริยาได้นะครับ จาก เวลาคุณใส่เซตเมืองไฟอย่างเงี้ยมันเงื่อนไขคือคุณต้องทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องใช่ไหมถึงจะได้โบนัสธาตุนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีตกผลึกธาตุไหนคุณก็จะได้รับโบนัส damage ไปธาตุนั้นนั่นแหละ แล้วก็ตัว Xilonen เองมันมีลดต้านทานอยู่แล้ว แล้วลดต้านทานทุกธาตุที่อยู่ในทีมนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันทุกธาตุที่อยู่ในทีมยกเว้นพวกธาตุลมธาตุไม้นะครับส่วน Navia ที่ผมบอกว่ามันทำให้การตกผลึกมีประโยชน์เนี่ยคือการที่ตัวของ Navia เนี่ยครับจะดูดผลึกรอบตัวมาทำเป็นกระสุนในการยิงออกไปครับ ซึ่งกระสุนที่ยิงออกไปก็จะ stack damage เรื่อยๆจากกระสุนที่ Navia สะสมนั่นแหละ อย่างที่คุณเห็นว่าถ้าเกิดว่าตัวของ Navia ได้รับเศษเสี้ยวตกผลึก 1 อัน คุณจะได้ stack crystal shrapnel 1อันครับ และแน่นอนว่าสูงสุดก็คือ 6 ผลึกหรือว่า 6 stack นั่นเอง โดยแต่ละ stack เนี่ยก็จะช่วย buff ความเสียหายให้กับตัวของ skill ธาตุที่ยิงออกไปนะครับ แน่นอนว่านั่นทำให้ตัวของ Navia เนี่ยมันยิงออกไปนัดละ 3-4 แสนได้เลย มันก็เลยยังคงเป็นตัวละครที่เก่งในธาตุหินอยู่ครับ แต่ถามว่ามันเป็นตัวละครที่ติด meta ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ผมพูดตามตรงว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทีมของมันเนี่ยไม่ได้ fix ครับ มันค่อนข้างที่จะ flex หรือว่ายืดหยุ่นมากๆเลย ตรงที่ว่าพอมันเขียนว่าทำตกผลึกเนี่ยมันไม่ได้บังคับว่าให้คุณทำตกผลึกอะไรนะครับ มันตกผลึกธาตุไหนก็ได้ แปลว่าในทีมของคุณสามารถมีปฏิกิริยาอื่นเข้ามาอยู่ในทีมได้ครับ เช่นคุณใส่เป็น Nation Navia หรือว่าจะเป็นทีมชาวไฟฟ้า Navia อะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ตัวละครอื่นที่เป็น main DPS ธาตุหินเนี่ยอย่าง Itto และก็โนเอลที่เหมาะกับทีมที่ buff damage หินหรือว่า buff ป้องกันมากกว่านะครับ เช่นเอาโกโร่ไป buff ให้ Itto หรือว่าเอาโกโร่ไป buff ให้โนเอลอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเวลาที่คุณเล่นโกโร่เนี่ยโกโร่ก็เป็นตัวละครที่จะเก่งก็ต่อเมื่อที่คุณใส่ mono หินนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมของคุณเนี่ยเป็นตัวละครธาตุหิน ถ้ามีแค่1ตัวตัวของความแรงคริจะเพิ่มขึ้น 10% 2 ตัว 20%แล้วก็ 3 ตัวอยู่ที่ 40%นะครับแปลว่าคุณต้องใส่ตัวละครธาตุหินไปถึง 3 ตัวเลย นั่นทำให้แน่นอนว่าปฏิกิริยาก็จะไม่เกิดอะไรเลยนอกจากตกผลึกนะครับและตกผลึกอย่างที่ทุกคนรู้มันไม่มี damage ครับนั่นทำให้ตัวของ Itto แล้วก็โนเอลก็เลยไม่ได้ติด meta นะครับแต่ว่าตัวของ Navia ยังคงเก่งอยู่ พอผมพูดแบบนี้ทุกคนพอจะเข้าใจแล้วไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับธาตุ2ธาตุนี้ Chasca ที่ปิดจุดอ่อนธาตุลมของตัวเองด้วยการทำ damage ธาตุอื่นไปเลยกับ Navia ที่ทำให้ตกผลึกที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยทำให้มันเกิดประโยชน์ซะนี่คือตัวละครที่มันยังเก่งอยู่เว้ยส่วน support แน่นอนว่ามันก็คือ support คุณสามารถไป buff ให้กับธาตุอื่นได้นะครับแต่ว่า buff ให้กับธาตุตัวเองได้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะงั้นปัญหาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ธาตุของตัวละครเลยครับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวละครจะเก่งหรือไม่เก่งแล้วมันอยู่ที่ธาตุของตัวละครอย่างลมเนี่ยปัญหาหลักๆของธาตุลมเลยคือสั่นพ้องธาตุที่ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันทำได้แค่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กับลด cooldown มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เป็นว่ามันไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage ของคุณเลยนั่นคือสั่นพ้องธาตุใช่ไหมและ artifact สีลมที่ไม่มีประโยชน์กับธาตุลมเองเหมือนกันครับคุณจะเห็นได้เลยว่าแฟกสีลมเนี่ยมันจะลดต้านทานได้เฉพาะธาตุที่ถูกกระจายเอาหัวผมบังนี่มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แฟกสีลมเนี่ยความเสียหายของการกระจายจะเพิ่มขึ้น 60% แล้วก็ธาตุที่ถูกกระจายจะถูกลดต้านทาน 40% ครับแต่ว่ามันไม่ได้ลดต้านทาน 40% ให้กับธาตุลมดังนั้นแปลว่าต่อให้คุณจะเอา support ธาตุลมมาใส่แฟกสีลมก็ไม่ได้ทำให้ main DPS ธาตุลมของคุณแรงขึ้นแต่ในทางกลับกันแฟกสีลมดันทำให้ธาตุอื่นเก่งขึ้นซะงั้น เพราะงั้น main DPS ที่เป็นธาตุลมเลยไม่ได้ผลพลอยได้จากแฟกไปด้วยครับมันเลยใช้แฟกอะไรมา buff ไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็แฟกที่เป็นธาตุลมแบบ damage สาย damage อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ในเกมนี้ด้วยก็เลยทำให้ตัวของทั้ง Xiao แล้วก็ Wanderer ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับและด้วยความที่ว่าปฏิกิริยาธาตุที่เป็นปฏิกิริยากระจายเนี่ยมันแรงจากชำนาญธาตุอีกอย่างคือต่อให้มันจะแรงจาก ATK เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงอยู่ดีนะครับปฏิกิริยากระจายเป็นปฏิกิริยาที่ไม่ได้แรงเลยมันควรจะมีปฏิกิริยาที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาก็หวังว่าในอนาคตอาจจะมีลูน่ากระจาย <laughs> กระจายจันทราอะไรเงี้ยเหรอเหมือนลูน่าชาร์จครับที่มันเก่งกว่าชาร์จไฟฟ้ามากๆผมคิดว่าธาตุลมควรจะมีปฏิกิริยาใหม่ด้วยเหมือนกันเพื่อให้ธาตุมันเก่งขึ้นซึ่งความหวังอยู่ที่วาก้านะครับก็หวังว่าวาก้าจะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้แต่คงไม่น่าจะได้ละมั้ง หรืออีกแบบหนึ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้ได้ก็คือการเพิ่มตัวคูณโต้งๆมาเลยครับเนื่องจากตัวคูณของพวก Xiao แล้วก็ละมุดเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า Xiao ทีมโดดทุ่มของ Xianyun เนี่ยมันยังโดดเบากว่าดีลุกอยู่เลยแล้วเหตุผลอะไรที่เราจะต้องเล่น Xiao ถูกไหมทำไมเราไม่เอาตัวหลุด rate มาเล่นอย่างดีลุกล่ะแต่โดดแรงโดดเบาในที่นี้คือกรณีที่ดีลุกทำปฏิกิริยาธาตุนะครับถ้าเกิดว่าดีลุกไม่มีปฏิกิริยาธาตุของเขาแน่นอนว่ามันก็จะไม่แรงเท่า Xiao ในการโดดทุ่มนะเพราะงั้นจุดอ่อนของธาตุลมก็เลยจะกลายเป็นเรื่องของ artifact ที่ไม่มี buff damage ธาตุลมปฏิกิริยาของธาตุลมที่ไม่ค่อยมี damage แล้วก็สั่นพ้องของธาตุลมที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับส่วนธาตุหินเนี่ยจะมีเรื่องของ ปฏิกิริยาที่ไม่มีประโยชน์นอกนั้นเนี่ยยังพอไหวเนาะในส่วนของสั่นพ้องหินยังพอจะเก่งอยู่บ้างแล้วก็ artifact ของธาตุหินเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าแม้ว่าตัวของอาชิอิกเพตาที่มันจำเป็นที่จะต้องวิ่งไปเก็บผลึกเพื่อ buff damage เนี่ยแต่ว่า มันก็สามารถ buff ได้ 10 วินาทีเหมือนกับ flag ธาตุลมครับ ที่ buff ได้ 10 วินาทีเหมือนกัน แล้ว flag ธาตุหินเนี่ยมันสามารถ buff ให้กับธาตุหินเองได้ มัน buff ได้ทั้งธาตุที่ถูกตกผลึกแล้วก็ตัวของธาตุหินเองเลยนะครับผมเพราะงั้นมันมีประโยชน์กว่า flag ลมนั่นเอง ในแง่ที่ว่ามัน buff ธาตุหินได้ด้วย แต่ว่า flag ธาตุลม buff ธาตุลมเองไม่ได้นะครับทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะคือสาเหตุหลักๆเนี่ยจะมาจากตัวของตัวธาตุเองไม่ได้มาจากการที่ MainDPS มันเก่งหรือไม่เก่งอะไรขนาดนั้น เพราะว่าธาตุหินและธาตุลมไม่ได้มีปฏิกิริยาธาตุที่หวือหวาเหมือนกับพวกละลายระเหย หรือว่าพวกปฏิกิริยาที่ติด meta อยู่ในตอนนี้ครับ แน่นอนว่ามันยังคงมีวิธีแก้อยู่ในอนาคต ซึ่งคงจะเป็นพวกตัว buff เฉพาะทางหรือว่า artifact ใหม่ๆ ที่มีประโยชน์กว่านี้สำหรับธาตุลมและธาตุหิน หรือว่าจะเป็นในส่วนของปฏิกิริยาใหม่ไปเลย เช่น อาจจะเป็นกระจายจันทราหรือว่าตกผลึกจันทราอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะช่วยตัวของ MainDPS ธาตุลมและธาตุหินที่ตก meta ไปในตอนนี้ ให้กลับมาพอเล่นได้ในปัจจุบันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมในอนาคตนะครับสำหรับใครที่กด sub แล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll ครับ